สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เต็มอยู่ที่เมอร์นาคาเฟ่นะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ วันนี้พี่เต็มจะพาทุกคนมากินกาแฟตอนเย็นๆนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในร้านกันเลยนะคะ ไปดูว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงไปกันค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะให้ดูบริเวณข้างนอกก่อนนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะอ่าเข้าไปข้างในแล้วเราค่อยออกมาดูบรรยากาศข้างนอกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ไปกันค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงข้างในนะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีกระจกให้ส่องเช็คความเรียบร้อยความสวยงามของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาสั่งกาแฟนั่งถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ เข้ามาข้างในบรรยากาศข้างในร้านประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งข้างในนะคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้เป็นมุมให้นั่งนะคะ ตอนนี้นะคะโชคดีมากเลยนะคะ ตอนนี้คืออ่าไม่มีลูกค้าพี่เต็มสามารถถ่ายได้แบบ เต็มที่เลยนะคะ พี่เต็มก็สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเหมือนเดิมนะคะ พี่เต็มพี่เต็มได้สั่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศข้างในร้านแอร์เย็นๆ ฟังเพลงผ่อนคลายนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณข้างนอกนะคะ บริเวณข้างนอกหน้าร้านก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปให้นั่งชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ช่วงหน้าฝนนะคะ ข้าวกำลังเขียวนะคะ ที่นี่นะคะ เมอนาคาเฟ่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ก็เปิดมาหลายปีแล้วนะคะทุกคนคะ ก็จะมีอ่าทางให้เดินชมวิว ชมบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆ บรรยากาศยามเย็นนะคะ พี่เต็มมาวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ช่วงห้าโมงหกโมงนะคะเนี่ยทุกคนคะ มีสะพานให้เดินตามทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้คือเป็นคาเฟ่นะคะ มีข้างบนให้ขึ้นไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ขึ้นไปชมวิวถ่ายรูปเนาะ แต่พี่เต็มไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างล่างกันละกันนะคะ ตรงนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารมีซุ้มให้นั่งนะคะ แต่วันนี้พี่เต็มมาเฉพาะตรงที่เป็นคาเฟ่ไม่ได้ไปสั่งอาหารนั่งซุ้มนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปสั่งอาหารนั่งตรงซุ้มกันละกันเนาะ เนี่ยอันนี้หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวพี่เต็มจะถ่ายรูปให้ดูกันละกันว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะนี่สะพานตรงนี้นะคะ เราสามารถเดินชมวิวสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เต็มก็ได้พาทุกคนมาดื่มกาแฟตอนเย็นๆนะคะ ที่นี่เมอร์นาคาเฟ่จังหวัดนครพนมอำเภอนาแกนะคะ ทุกคนคะจริงๆแล้วนะคะพี่เต็มมาตรงนี้บ่อยมากนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ข้าวก็กำลังเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะคะ พี่เต็มก็ได้พาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ให้พี่เต็มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เต็มก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เต็มแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เต็มเสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้พี่เต็มด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอบคุณที่รับชมพี่เต็มนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย